สวัสดีครับแม่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับสิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามนะครับผมแนวทางกับความฝันของแม่ทิพย์นะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมสิได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในมื้อนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับและก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมเนื้อหากับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สำหรับมื้อนี้นะครับนอกจาก ได้ถามแม่ทิพย์แล้วนะครับว่าฝันแล้วบ่นะครับแม่ทิพย์ก็ว่าฝันแล้วเนาะครับคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะฝันละค่ะฝันเมื่อคืนนี่ล่ะค่ะ
ครับผมฝันใหม่ๆหมาดๆเลยนะครับก็สิได้เอามาลงให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนาะได้เป็นแนวทางนะครับถือว่ารอบนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่ทิพย์
แม่นค่ะอีกจักมื้อเนาะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่นะ
มื้อนี้ก็วันที่
13บ่
13ครับผม
อีกบ่จักมื้อเลขก็ออกแล้วเนาะ
อีกบ่กี่มื้อก็เลขก็สิได้ออกแล้วก็เลยนะครับจะเอาความฝันนะครับของแม่ทิพย์เอามาฝาก FC ทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในมื้อนี้นะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูฝนเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะตกทั้งคืนอยู่นี่เนาะแต่ก็บ่ได้หนักซ้ำทางภาคเหนือเขาเนาะแม่สายเพิ่นนั่นเนาะ
ทางฝนโอ้อากาศ
แต่เห็นใจแฮง
ครับผม ฝนก็ตกหนักน้ำกันมาท่วมนะครับ
แม่นน้ำมาท่วมมาซ้ำเติมคนอีก
ทั้งน้ำป่าก็ไหลหลากน้ำนะครับเนาะท่วมกันจังหวะกันพอดี นะครับช่วงนี้ก็ถือว่า ผลกระทบนะครับเนาะเรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่ก็ถือว่าเพิ่นไปทางภาคเหนือนะครับผมทางภาคอีสานทางเฮานี่ก็ค่อนข้างก็ถือว่า คันว่าฝนก็ถือว่าพอดีเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ก็ตกมาก็พอได้มีน้ำมีทาพอได้มาคุณเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนหรือว่าเฮ็ดการเกษตรเพิ่นก็จังสิได้มีน้ำมีทาใช้นะครับผมคันบ่ตกเลยก็บ่ได้นะครับผมก็ถือว่าปีนี้นะครับก็ถือว่าทางภาคอีสานหรือว่าทางภาคบ้านของแม่ทิพย์นะครับเนาะหรือว่าอาที่ว่าสร้างหนุอยู่นี่ก็คืออำเภอภูสิงห์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าคันตกมาส่ำนี้ก็ถือว่าพอดีเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะแต่ทางเขาเนาะอันมันท่วมแห้งเดือดร้อนแห้ง
ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะที่ว่าเพิ่นได้อยู่ทางภาคเหนือหรือว่าภาคใดก็ตามนะครับเนาะที่ว่าเพิ่นได้มีน้ำฝนตกหนักหรือว่าน้ำท่วมนะครับเนาะช่างนุพารวยนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะครับเนาะได้สู้ชีวิตกันต่อนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็สิได้เอาสอบถามคุณแม่ทิพย์นะครับว่าฝันโค้งสุดท้ายนะครับของแม่ทิพย์นี่เป็นจังไดนะครับ
ก่อนสิฝันเนาะค่ะ ไอ้เฮ็ดบุญข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดบุญแล้วนิมนต์หลวงตามาฉันข้าวเฮ็ดบุญบ้าน ที่นี่ทั้งแม่ทิพย์นี่ก็เฮ็ดกับข้าวไปซอยเพิ่น ก็เฮ็ดต้มแซ่บกับพวกอันนี้ละพะแนง พอเฮ็ดไปซอยเพิ่นก็ไปร่วมทำบุญกับเพิ่นนี่ล่ะ หลวงตาก็สวดมนต์เนาะก็ให้พรให้หยังแต่ว่า บ้านอีกหลังนึงเพิ่นก็เลยได้มานิมนต์หลวงตาให้ไปเบิ่งบ้านให้แหน่ พอไปเบิ่งปึ๊บ เพิ่นก็บอกว่ามันมีเรือใหญ่ขวางอยู่หน้า เป็นลูกศิษย์บอกอะนะ เพิ่นบ่ได้บอกเอง ลูกศิษย์บอกว่ามีเรือใหญ่ขวางอยู่หน้าสิรับทรัพย์มีโชคก้อนใหญ่ถ้าเปิดออกมา เพิ่นก็เลยเอาธูปน่ะนะไปจุดไว้ เพิ่นจุดให้ ตัวนี้ก็เป็นความมักเนาะก็เลยเอาเว้าฟังให้ฟังก่อนเนาะพอเพิ่นอันจุดธูป
ครับผม
มันก็ได้เลขไอ้018นี่เป็นเลขธูปที่เป็นของแม่ทิพย์มักก่อนที่สิไปฝัน
ครับผม
ที่นี่เพิ่นก็เชิญเฮ็ดพิธีแล้ว ตกค่ำมาทางแม่ทิพย์ก็มาฝัน แต่รอบนี้นี่ฝัน เพราะว่าบ้านตรงบ้านที่เฮ็ดพิธีน่ะเพิ่นอยู่ข้างหน้าหลักกิโลเลย เป็นบ้านเพิ่นนะ เหมือนเป็นการเสริมพลังนะเป็นความเชื่อเนาะทางนี้เนาะทางนี้ก็เลยเอาไปฝัน ฝันว่า ความรู้สึกว่า เลขนี่มันอยู่ในหลักกิโลมันวนเวียนอยู่ในหันเป็นตัวเลข แต่ว่ามันเป็นเลขธูปที่ช่างนุจุดมื้อนั้น ในความฝันน่ะ เพราะว่าช่างนุเอามาให้เบิ่งว่า ไปจุดมื้อนั้นไปขอทำพิธีขอกับเพิ่นที่ว่า ให้ทั้งเราเนาะให้เราผ้าขาวม้าเฮ็ดพิธีแบบถูกต้องน่ะนะทุกอย่างเลย
ครับผม
เฮ็ดพิธีไงเพิ่นบอกว่าเลขมันสิมาในเลขธูป แม่ทิพย์ก็เลยแบบไปเอาเลขธูปช่างนุมา
ครับผม
ค่ะ ก็เป็นตัวนั้นล่ะ ในฝันน่ะ มันก็ขึ้นเป็นเลขธูป เลขธูปน่ะก็คือ925ที่เพิ่นจุดอยู่หัน แม่ทิพย์ก็เลยมักเลขนี้ล่ะ พอตื่นเช้าขึ้นมาก็เดี๋ยวมาจดไว้ว่าเจ้าของสิบอกช่างนุว่ามักเลขธูปช่างนุ
ครับผมหรือว่าผู้ใดนะครับเนาะที่ว่าอยากเข้าไปเบิ่งนะครับเพราะว่าช่างนุก็ได้มื้อนั้นก็ถือว่าเป็นวันโกนวันที่9นะครับเนาะวันที่9เดือน9แล้วก็ถือว่าเป็นวันโกนช่างนุก็ได้ไป
ค่ะ
เฮ็ดพิธีนะครับขอโชคขอลาภนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเพิ่นได้แอบได้แฝงหรือว่าเพิ่นได้อยู่นะครับที่ว่าอยู่หลักกิโลนะครับมื้อนั้นก็คันผู้ใดอยากเข้าไปรับชมนะครับก็สามารถเข้าไปได้นะครับเนาะเข้าไปเบิ่งได้นะครับเนาะในช่องช่างนุพารวยนะครับเข้าไป คลิกนะครับที่ช่องช่างนุพารวยแล้วก็เข้าไปที่วิดีโอนะครับเนาะแล้วก็ได้เลื่อนหาเบิ่งนะครับว่าหลักกิโลนะครับเนาะก็สิมีนะครับรูปภาพอยู่แล้วก็พิธีนะครับว่ามื้อนั้นนะครับได้ เลขตัวใดนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นเลขธูป หรือว่าสิเป็นเลขซองนะครับเนาะเพื่อเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเพราะว่าหลักกิโลตัวนี้นะครับเนาะช่างนุก็ได้ไปหาพระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นสิให้โชคตลอดนะครับช่วงนี้นะครับจนกว่าเพิ่นว่าจนกว่าสิออกพรรษาบางทีออกพรรษาแล้วเพิ่นก็ยังสิให้ต่อนะครับตามที่ว่าช่างนุได้ไปหาพระอาจารย์นะครับผมแล้วก็มาบังเอิญนะครับเนาะถือว่าแม่ทิพย์นะก็ได้ฝันว่าเกี่ยว
แม่น เพราะว่าเพิ่นคือสิได้รับบุญคิดว่าทางนี้เนาะ
ครับผม
ความเชื่อเนาะก็ว่าเพิ่นสิได้รับบุญ
ครับผม
พอรับบุญเพิ่นก็เลยมาบอกนี่ล่ะ
ครับผมเพิ่นก็เลยมาบอกว่าอาจสิมานะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เลขธูปนะครับเพิ่นบอกว่ามานำเลขธูป
มานำเลขธูปเพิ่นเจาะจงมาให้ตัวนี้
ครับผม ละกะนะครับเนาะบัดนี้นะครับก็สิได้มาสรุปตัวเลขนะครับว่าตัวเลขแนวทางที่ว่าคุณแม่ทิพย์ที่ว่าได้ฝันนะครับ เกี่ยวกับหลักกิโลและกะกับเลขธูปนะครับ ที่ว่าได้จุดนะครับ ก่อนที่ว่าคุณแม่ทิพย์สิไปเอาไปฝันนะครับเนาะเพราะว่าก็ได้ทำบุญก่อนนะครับเนาะข้างบ้านของแม่ทิพย์นะครับ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ได้ทำบุญบ้านนะครับ เพิ่นก็เลยได้นิมนต์หลวงตาไปนะครับเราไปจุดธูปขอโชคขอลาภก็ว่าได้นะครับ ผมบัดนี้นะครับเนาะก็จะได้เอาตัวเลขก็คือตัวเลขความฝันนะครับ ที่คุณแม่ทิพย์ว่าสิมาในเลขธูปหลักกิโลนะครับ ก็คือนะครับ 925 นะครับ ผม 925 หรือว่านะครับท่านผู้ชมสิตัด 2 ตัวก็จะเป็น 92 95 แล้วก็ 25 นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับเลข9กับเลข6กะเพื่อไว้นำแน่กันไว้นำแน่นะครับเนาะเพื่อมันอาจกลับหัวกันนะครับ ผมอาจจะเป็น 625 นะครับผมหรือว่าสิตัดเลนอาจจะเป็น26 25 นะครับผมกะกันไว้นำแน่นะครับผมแล้วก็สำหรับเลขธูปนะครับเนาะเลขธูปตัวนี้บ่แม่นความฝันนะครับเนาะแต่ว่าเป็นเลขที่ว่าหลวงตานะครับเนาะที่ว่าเพิ่นได้
ค่ะมักอันนี้มัก
มาจุดธูปให้ครับผมแม่ทิพย์เพิ่นก็ได้เอามาฝากท่านผู้ชมนำนะครับเนาะเพราะว่าแม่ทิพย์เพิ่นก็ว่ามักนำอาจสิมาในงวดนี้นะครับเนาะวันที่
มักตัวนี้แห้งอยู่ ค่ะ
16 กันยายนอีกบ่กี่มื้อนี้นะครับเนาะก็คือ 018 นะครับผม 018 ตัดเลน2ตัวอาจจะเป็น 01 08 หรือว่าอาจจะเป็น 18 ก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็สำหรับตัวเลข 2 ตัวนะครับเนาะที่ว่าแม่ทิพย์ก็ถือว่ามักนะครับผมในมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผม
ค่ะ เลข18นี่ก็มันก็ไปตรงกับหลักกิโลเนาะฟังที่ช่างโนไอ้ทำพิธีเนาะมื้อนั้นก็บ่
ครับผม
ได้ออกมานำเพิ่นเพราะว่ามันเดึกแฮง4ทุ่มก็เอาเด็กน้อยนอนบ่มีคนเฝ้า
ครับผม ครับผม
ก็เลยบ่ได้ออกมาเพิ่นก็ชวนมาอยู่ดอกตอนแรกว่าสิมานำกันนั่นล่ะก็เลยขอแต่ว่าให้เพิ่นก็เลยถ่ายรูปมาให้เบิ่งเอาว่าได้ตัวนี้
ครับผมหรือว่าผู้ใดนะครับเนาะอยากเข้าไปรับชมคลิปเต็มๆนะครับเนาะว่าช่างนุได้เฮ็ดอีหยังแน่นะครับมื้อนั้นในหลักกิโลนะครับผมก็สามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันนะครับผมในงวดวันที่ 16 กันยายนนะครับผมสำหรับนะครับเนาะมื้อนี้ก็ช่างนุพารวยนะครับกับแม่ทิพย์ก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยสำหรับมื้อนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ